สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการเตรียมข้อมูลในการใช้ซอฟต์แวร์ด้านวิเคราะห์โครงสร้างระบบสองมิติ ข้อหนึ่งก็คือ node เราจะมาดูว่าทั้งหมดเนี่ยมีกี่จุด จากโจทย์เนี่ยมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปก็ดูในแนวแนวนอนนะคะ เจ็ด แปด เราก็จะตอบว่า node มีทั้งหมด แปด จุดนั่นเอง ต่อมาขอไข่ coordinate data แล้วก็จะเอา node ทั้ง แปด เนี่ยมาบันทึกลงไปนะคะ จุดที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะให้เป็น x เป็น สิบสอง y เป็น ศูนย์ node ที่สองก็คือ x เป็น สิบ x เป็น สิบสอง y เป็น สอง node ที่สาม x เป็น สิบสอง y เป็น ห้า node ที่สี่ x เป็น สอง y เป็น ห้า node ที่ห้าก็คือ x เป็น สอง y เป็น เก้า ต่อมานะคะก็คือ node ที่หก x เป็น สอง y เป็น สิบเอ็ด ต่อมาจุดที่เจ็ดเนี่ย x เป็น ศูนย์ แล้วก็ y เป็น ห้า จุดสุดท้ายก็คือ x เป็น เจ็ด แล้วก็ y เป็น ห้า ต่อมาคอควายเนี่ยเราก็มาดูว่าในจากโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยมีจุด support ตรงไหนบ้าง ก็มีจุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่หก จุดที่หนึ่งก็เป็น roller แล้วก็เลยเขียน x เป็น ศูนย์ y เป็น หนึ่ง ส่วนจุดที่หกเนี่ยเป็นแบบ pin เราก็เลยให้ x เป็น หนึ่ง y เป็น หนึ่ง rotation เราก็เราก็จะใส่เป็นฟรีนะคะ ต่อมา element แล้วก็มาดูว่ามีมีเส้นที่ต่อกันเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อมาแล้วก็ไปนับในแนวนอนก็คือ ห้า หก เจ็ด element เราก็จะใส่เป็น เจ็ด ต่อมาขอไข่เราก็จะเอาไอ้เจ็ดจุดเมื่อกี้มาใส่ลงไปนะคะ จุดที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะนับจากจุดต่อตรงหัวเนี่ยเป็นหนึ่งไปจุดตัวสุดท้ายก็เป็นสองมันอยู่ในแนวตั้งนะคะ ซึ่งเราให้แนวตั้งก็คือเสา เราก็เลยเขียน material set ตรงนี้เป็นหนึ่ง element ถัดมาก็คือจุดที่สองนะคะ ก็คือจากจุดที่สองไปจุดที่สามแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆในอยู่ในแนวตั้งเหมือนเดิม แล้วก็ให้ material set เนี่ยเป็นหนึ่ง ต่อมาจุดจุดที่สามในในแนวตั้งเนี่ยก็คือจากจุดที่สี่ไปจุดที่ห้า เส้นที่สี่ก็คือ จุดที่ห้าไปจุดที่หก ซึ่งมันอยู่ในแนวแกนตั้งเนี่ย มันก็คือเสา เราก็เลยให้เป็น material set ที่หนึ่ง element ต่อมานะคะ แล้วก็มาดูในแนวนอน แนวนอนของเราก็คือ จากจุด นี่กันนะคะ จากจุดที่เจ็ดไป จุดที่สี่ Material set เนี่ย เราให้เป็นเราให้เป็นสอง เพราะว่าแนวนอนก็คือคาน ต่อมาเส้นที่หก ก็คือจากจุดจุดที่สี่เนี่ยไปจุดที่แปด อยู่ในแนวนอนเหมือนเดิม Material set ก็เลยเป็นสอง แล้วก็เส้นสุดท้ายเนี่ย ก็คือจากจุดที่แปดไปจุดที่สาม Material set ก็คือสองเหมือนเดิม ต่อมา Material อ่ะกอไก่ Material set ก็มีสองตัว ขอไข่ Property แล้วก็จะมีทั้งหมดสองเซต E เนี่ยไปหาค่ามาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนหน่วย แล้วก็จะได้เป็นสองคูณสิบกำลังหก เหมือนกันสองคูณสิบกำลังหก A ก็คือเอา A เราก็จะเอาตัวนี้ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า เนี่ย แล้วก็จะได้ ศูนย์จุด สองห้า ไอเซตที่สองคานก็คือเอาสองตัวนี้มาคูณกัน แล้วก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า I หาจากสูตรนี้ I เท่ากับหนึ่งส่วนสิบสอง คูณ B คูณ H กำลังสาม แล้วพอเราแทนค่าอะไรเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เซตที่หนึ่งเนี่ยได้ I เป็น ห้าจุดสอง คูณสิบกำลังลบสาม เซตที่สองเนี่ยได้ สองจุดหก คูณสิบกำลังลบสาม ต่อมาโหลด โหลดก็คืออ่าน้ำหนักทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาดูว่ามันอยู่ในจุดไหนบ้าง ก็จะมีจุดที่สอง จุดที่ห้า แล้วก็ตรงจุดที่แปด แล้วก็ใส่ลงไปก่อน ในจุดที่สองเนี่ยมันอยู่ในแนวแกน x แล้วก็ไปทางซ้าย แล้วก็เลยให้เป็นลบสอง ส่วน y ก็เลยให้เป็นศูนย์ จุดที่ห้าอยู่ในแนวแกน x เหมือนกัน ก็ไปทางซ้ายก็เลยเป็นติดลบ หนึ่งจุดห้า y ก็เป็นศูนย์ ส่วนตรงจุดที่แปดเนี่ยเป็นอยู่ในแนวแกน y x ก็เลยเป็นศูนย์ แต่ว่าค่ามันลงมานะคะ ก็เลยติดลบห้า ส่วน ส่วนโมเมนต์เนี่ยเราก็จะให้เป็นศูนย์หมดเลย เพราะว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดมา ต่อมาตัวสุดท้าย element load แล้วก็ไปดูที่จากโจทย์เนี่ยเขาให้มา มันอยู่ตรงนี้ อยู่ในเส้นที่ห้า มันมีแรงลงมานะคะ เราก็เลยให้อยู่อยู่ในแนวแกน x ใช่ไหม เราก็เลยให้ x เนี่ยเป็นศูนย์ แล้วก็ y เนี่ยเป็นลบสี่ เพราะว่าแรงมันลงมาแบบนี้ นี่ อย่างนี้ จบแล้วค่ะ